ฝากกดติดตามช่อง Peach&Pie Channel ตรงปุ่มสีแดงข้างล่างนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับ Peach and Pie Channel วันนี้เราจะมารีวิว หน้ากากดำน้ำแบบหายใจได้ เจ้าหน้ากากตัวนี้นะคะ สามารถติดกล้อง GoPro ไว้บนหัวได้ด้วยค่ะ เพราะมีที่ยึดอยู่นั่นเอง หน้ากากอันนี้ตรงนี้เป็นกระจก เปิดมุมมองแบบ 180 องศาเลยทีเดียวค่ะ แบบพาโนรามาด้วยค่ะ ตรงนี้เป็นท่อระบายอากาศ เวลาเราหายใจทางจมูก จะได้ไม่เกิดฝ้าบนหน้ากากนั่นเองค่ะ สายรัดด้านหลังตรงนี้เป็นยางค่ะ เมื่อเรารัดหัวเข้าไปแล้ว เราสามารถปรับตามขนาดหัวของทุกคนได้เลยนะคะ ทุกคนสังเกตเห็นยางนิ่มๆสีชมพูตรงนี้ไหมคะ ยางตรงนี้มีความยืดหยุ่นและนุ่มนิ่มมากค่ะ พอเราใส่เข้าไปแล้ว จะทำให้น้ำเนี่ยไม่เข้าหน้ากากได้นั่นเองค่ะ มาดูอย่างถัดไปนั่นก็คือท่อหายใจค่ะทุกคน เมื่อเราดำน้ำอยู่บนผิวน้ำ ถ้าท่อหายใจไม่ลงไปใต้น้ำจนมิด พวกคุณสามารถหายใจได้ตลอดทางเลยค่ะ แต่เมื่อเราลงไปมิดน้ำแล้ว จะต้องกั้นหายใจกันด้วยนะคะ แล้วทุกคนเห็นลูกลอยสีใสๆตรงนี้ไหมคะ ลูกลอยตรงนี้มีหน้าที่เมื่อเราดำน้ำลงไปมิด มันจะขึ้นมาปิดท่ออากาศหายใจ เพื่อไม่ให้น้ำเข้าไปในท่อนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนรู้ไหมว่าหน้ากากอันเนี้ยสามารถดำได้ถึง 3 เมตรเลยนะคะทุกคน เราไปทดลองใช้กันที่สมุยเลยดีกว่า ถ้าเพื่อนๆสนใจเดี๋ยวจะขึ้นเพจ Facebook ไว้ตรงนี้นะคะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ